สวัสดีครับ อันนี้มองไกลๆมันคืออะไรสักอย่างเดี๋ยวถามน้องดีกว่า มันคืออะไรครับอันนี้
เป็นเครื่องตัดข้าวดีดโดยใช้พลังงานทดแทน solar energy ครับผม
เสียงดังอีกนิดหนึ่งสู้อนุให้ได้ เอามาอีกทีนึง
เอาเป็นเครื่องตัดข้าวดีดโดยใช้พลังงานทดแทน solar energy ครับ
เครื่องตัดข้าวดีดโดยใช้พลังงานทดแทน ต้อง พลังงานมาจากไอโซลาร์เซลล์นี่
solar energy ครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับรับแสงเป็นจากแสงโซลาร์เซลล์ลงมา
อ่า
ใช้พลังงานไฟฟ้าครับผม
ครับ ตัวนี้ใช่ไหม แนะนำหน่อยมีส่วนประกอบอะไรที่ต้องรู้มั้ง
อันดับแรกครับก็จะเป็นอ่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วจะเป็น
เอาแผงโซลาร์เซลล์นี้อ่า
ตัวเปิดปิดสวิตช์
ตัวเปิดปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้
ของไม้เลื่อย ต่อไปเป็นปุ่ม
อ่าของไป ปุ่มอะไรครับตัวนี้
อ่าเป็นปุ่มแบบทำให้แบบระดับความสูงความต่ำขึ้นลงครับ
อ๋อขึ้นลงอ่าโอเคอะไรอีก
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นชุดชาร์จของอุปกรณ์
เป็นถ่านหรือว่าเป็นอะไร
เป็นแบตเตอรี่ครับผม
แบตเตอรี่อ๋อโอเค
สามารถแยกชาร์จได้ครับ
ใช้ชาร์จได้สาธิตให้ดูได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะอ่าลองลองเราต้องใส่ถ่านตรงนี้ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆนะครับ
พี่ดึงดึงตัดตัดตัด
เดินเดินหน้ามาตั้งนิดก็ดีดีมากอ่าโอเค
การทำงานของเครื่องนะครับอันดับแรกครับ ปรับระดับความสูงให้
อ่าฮะ
เข้าเทียมกับเวลาเรา
อ๋อปรับระดับสูงต่ำ
ใช่ ของต้นข้าวเวลาต้นข้าวสูงต้นข้าวเตี้ยดูจากอนุต้นต้นข้าวดีด
อ่าต้นข้าวดีจะเป็นแบบนี้อ่า
ครับผมใช่ครับ ก็คือเวลาเราตัดอย่างเงี้ย ข้าวดีอ่ะจะไม่โดนนะจะไม่โดนข้าวดี
อ่าฮะ
จะโดนแค่ข้าวดีด
อ่าฮะ
ครับผมเป็นระดับความสูง
ข้าวดีดอ่ะ
แล้ว แล้ว
อ๋อไปแล้วอันนี้อันนี้พลังงานทั้งหมดมาจากโซลาร์เซลล์ที่เราเก็บไว้ในแบตเตอรี่
ตัว control charger
charger อ๋อพูดผิด
แปลงเป็นกระแสไฟฟ้าครับผม
อ่าฮะ อ่าโอเคเอาลงได้หนักอ่าโอเคพอเห็นภาพแล้วขอบคุณมากระวังระวังอันนี้นะเดี๋ยวแนะนำข้าวหน่อยดิว่ามันมีข้าวประเภทไหนมั้ง
แบบแรกอันดับแรกครับ
คืออ่า
อันนี้ก็จะเป็นรวงข้าวดีครับผม
รวงข้าวดีนี่ที่ใช้ทั่วไปแบบนี้ดี
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ข้าวดีครับ อันนี้เป็นตัวข้าวดีดข้าวดีดจะมีระยะลักษณะสูงกว่าข้าวดี
อ่า
เพราะเวลาเกิดขึ้นเนี่ยข้าวดีอ่ะจะแย่งข้าวแย่งน้ำแย่งอาหารของข้าวดี
อือฮึ อือฮึ อือ
ด้วย เป็นวัชพืชข้าว เนี่ยเรามองจากตาเปล่าคือแบบเหมือน
เป็นวัชพืชข้าวใช่
ใช่ครับข้าวดีดเป็นวัชพืชข้าว
อ๋อ อ่าฮะ
เรามองจากตาเปล่าแล้วดูได้ครับเพราะว่าข้าวดีดมันจะสูงกว่า
อืม
เวลาเราใช้เครื่องตัดเนี่ย ระยะประมาณต้นขาเราประมาณนี้
อ๋อ
ตัดเวลาตัดออกรวงแล้วใช่ไหมครับแต่ถึงเวลาตัดจริงๆก็คือตัดแค่ใบ
อือฮึ อือฮึ
รวงวันนี้ก็คือเราจะตัดทุกประมาณนี้เลยครับ ระยะประมาณ
อืมระดับระดับประมาณเอวได้
ครับ แต่ว่ามันจะไม่โดนรวงข้าว ถึงว่าแบบข้าวตั้งท้องแล้ว
นี่นี่คือรวงข้าวที่ใช้ต้องสูงกว่ารวงข้าวนี้อ่า
ใช่ครับ ครับผม เครื่องเราก็ปรับระดับอย่างที่ผมที่จำได้เมื่อกี้คือปรับระดับความสูงต่ำ
ครับ
แต่ว่าพอเวลาลงไปในโคนเนี่ย ในโคนก็จะแบบโหลมลงมาอีกเยอะ
อืม
ครับเลยเราต้องมีเครื่องปรับระดับความสูงต่ำ
อื
ของต้นข้าวด้วย
มแล้วแล้วข้าวดีนี่คือข้าวที่เราโปรยไปนี่แหละแล้วขึ้นมา
มันเป็นข้าวที่ว่าเวลาเราเกี่ยวข้าวแล้วครับ
ได้ยังไง
มันตกลงดินครับ ทีนี้เวลามันงอกขึ้นมาครับ
อ่า อืม
เวลาเราหว่านข้าวดีไป
อืม
มันก็งอกขึ้นมาพร้อมข้าวดีเพราะเราก็แยกไม่ออก
อ
พอถึงเวลาประมาณครึ่งเดือนครับ
ื ม
เราถึงจะดูออกว่าอันไหนเป็นข้าวดีหรือข้าวดีดเราต้องตัดทิ้งเพื่อแบบเป็นต้นทุนให้ได้ราคาสูงมากขึ้นครับ
อืม
เพราะว่ามันคือปัญหาของเกษตรกรและชาวนาทั่วไปเลยครับ
อ่า อ่าอ๋อก็คือข้าวค้างในอยู่ในนา
ใช่ครับ
อ่าโอเค เอามีอะไรเสริมเพื่อนไหมครับหมดยัง หมดแล้วล่ะโอ้นี่พูดคนเดียวเลยนะ สุดยอด
เอ่อก็เขาเป็นคนทำนาอยู่ที่บ้าน
อ๋อว่าทำไมพูดรู้เรื่องมาเลยเนี่ยรู้ละเอียด โอเคข้าวข้าวที่ใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยมันอายุประมาณกี่เดือนกี่
อะไรนะครับ
กี่วันที่ข้าวที่ใช้ได้
ที่จะเวลาจะเกี่ยวได้ใช่ไหมครับ
อ่าเวลาเกี่ยวได้
ก็ระยะประมาณสามถึงสี่เดือนครับ ระยะประมาณสักร้อยวันหรือว่าเก้าสิบวัน แล้วแต่พันธุ์ข้าวครับ
อือฮึ ครับ
อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยปลูกข้าวสี่หนึ่งพวง ก็ใช้ประมาณแปดสิบวัน
ข้าวอะไรนะ
สี่หนึ่งพวงครับผม
สี่หนึ่ง
พวง
สี่หนึ่งพวง
ครับ
คือคือข้าวอะไร
แปดสิบวันเป็นข้าวที่ว่าเป็นเหมือนกับว่าข้าวแบบ เวลาเราหุงกินเงี้ยมันจะมีข้าวหอมข้าวมะลิอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวทั่วไปเลยแบบ
อ่า
ราคาอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่า
อ่า
มันแบบ
มันปลูกง่าย
อ่าใช่ครับปลูกง่ายขึ้นง่ายขึ้นไว
อ่า คือง่ายไม่ต้องดูแลเยอะ
ครับแต่สมัยนี้ข้าวทั่วไปอ่ะ ประมาณแล้วประมาณเจ็ดสิบวันก็ขึ้นแล้ว
อืมโอ้โอเคเยี่ยมมากเอามีอะไรเสริมเพื่อนไหม พวกเรามาจากที่ไหนแล้วเนี่ยเอามีอะไรเสริมอีก
แล้วผม แล้วผมก็มาจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลครับผม
อ่า การชีพพุทธมณฑลหมดเลยแผนกอะไรครับเนี่ย
แผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
โอเคขอบคุณมากเนาะครับ เครื่องตัดข้าวดีดโดยใช้พลังงานทดแทน
โซล่า
solar energy